ค่ะ
ครับ สวัสดีครับสำเร็จตุลากันคร
ครัับสำเร็จตุลากันค่ะอ่ะพี่น้องกินข้าวอยู่บ้านพักครูด้วยค่ะพี่น้องเอ้า
บ
เมื่อนี้ข้าวเช้า ข้าวเช้าก็จะมีแคบหมู ครูพันธุ์ทำเมื่อวานแล้วก็น้ำพริกปลาทู อร่อยอร่อยใส่ปลาร้าด้วยแล้วก็มี ใบมะกอกอยู่ข้างแฟด ผักบุ้งก็อยู่ในโรงเรียนค่ะครูพันธุ์ไปเก็บมา หนึ่งโดนไปจากน้อยนึงเด้อค่ะผักบุ้งอ่ะ บ่ต้องได้เคี่ยวละลายในปากเลยค่ะเบิ้งเบิ้ง
ขออนุญาต ขออนุญาตนะครับ แบบกินแบบบ้านๆเรา
ปาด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 
แบบให้อร่อยเลย เมนู น้ำพริกปลาทูครูพันธุ์แล้วก็ ยอดใบมะกอกลวกผัก
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ครูพันธุ์จัดมาให้ผู้สำเร็จก็เป็นคน ชิม
อร่อยเลยใช่ไหม
มาครับมาพี่น้องมา
ปาด เป็นตาแซ่บแท้พี่ฤทธิ์อ่ะเอาเอาตามสภาพเด้อค่ะพี่น้องบ้านพระครู มันก็จะอัตคัดว่าคือจังบ้านเจ้าของหรอกค่ะ ตามสภาพ นี่ค่ะ อาหารพื้นบ้านเรานะคะแคบหมู น้ำพริกปลาทู ใบมะกอกแล้วก็มี นึ่งผักบุ้งเก็บจากในโรงเรียนนี่แหละค่ะพี่น้อง ไม่ได้ซื้อเลยแต่ไปหาในโรงเรียนนี่แหละ กินอยู่แบบพอเพียงค่ะพอเพียงเลี้ยงชีพ ฟังเสียงครูฤทธิ์กินนะคะจีกรอบ
ครับหมูเมื่อวานครับ
กรอบปะ โอ้โห ยังกรอบอยู่ด้วยค่ะพี่น้องเนี่ยแคบหมูยังกรอบอยู่แซ่บบ่พี่ฤทธิ์ แซ่บอร่อยไหมโอ้โหอร่อยอร่อย อ่ะกินหลายๆค่ะน่าอร่อยอ่ะ กุมพันอิ่มแล้วค่ะกุมพันกินก่อนเลยกุมพันมีภารกิจครับวันนี้ มาถ่ายครูฤทธิ์กิน เดี๋ยวก็อยากกินแคบหมูกินจักหน้อยได้แล้วค่ะ กรอบนานมากเลยค่ะ ทำไมถึงกรอบนานเพราะว่า ช่วงเวลาในการทำอ่ะ แล้วก็ เคี่ยวกับน้ำแห้งแล้วก็ เจียวไปเรื่อยๆ ค้นตลอดเลยก็เด้อค่ะพี่น้องแคบหมูก็ได้ ค้นตลอดแล้วทีนี้จะทำให้เขากรอบกรอบสีสวยแล้วก็กรอบนานค่ะ ถึงตอนเช้าก็ยังกรอบเหมือนเดิมเลยค่ะ ใช่ไหมพี่ฤทธิ์
ครับ
โอเคเอาผักบุ้งละลายในปากด้วยค่ะ เหมือนคุณพี่ที่อยู่เพชรบุรีอะค่ะพี่เขาบอกว่า ต้มผักบุ้งจนละลายในปากก็ไปเปื่อยนะคิดถึงฝากความคิดถึงทุกคนนะคะด้วยความเคารพรักค่ะที่ท่านได้เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลาการมาด้วยค่ะพี่น้องนี่แหละกับข้าวก็มีซ้ำนี่แล้วค่ะมีป่นปลาทู แจ่วปลาทูแล้วก็แคบหมูภูมิพันนี่แหละค่ะแล้วก็บักกอก ใบมะกอก เปรี้ยวๆเนาะพี่เนาะ อร่อยเนาะอร่อยไหม อร่อยครับ นี่ค่ะผักบุ้ง อาหาร สุดยอดเลยค่ะ
อร่อยมากๆเลย
ฮะ
ออกส้ม นิดๆใบมะกอกอร่อยมากเลย
คุณฤทธิ์อร่อยใหญ่เลยค่ะพี่น้องเราอร่อยใหญ่เลยท่านระวัง ปึ๊บ คำใหญ่เลยพี่ฤทธิ์ คือที่แซ่บหลายนะพี่ฤทธิ์ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินน้ำกันนะคะ น้ำพริกปลาทูแคบหมูใบมะกอก นึ่งผักบุ้งค่ะ แซ่บๆน้ำกันนะคะพวกเบิ้ง ดูหน้าตาก็รู้ว่าอร่อย แคบหมูเลิศรสแล้วก็ น้ำพริกปลาทู ปุ่มใส่ใหญ่ๆพี่เล็ดเพีย ใบมะกอก อร่อยมากเลยค่ะ มากินน้ำกันด้วยค่ะเด้อมากินน้ำกันด้วยค่ะ เป็นอาหารพื้นบ้านเรา น้ำพริกผักลวกนี่แหละค่ะสุดยอดเลยค่ะมีวิตามิน สารอาหารครบ5 หมู่ค่ะ แคบหมูก็สุดยอดค่ะ แคบหมูนี่ จะไม่มีมันเลยด้วยค่ะ แห้งๆอร่อย มันจะมีตรงส่วนเนื้อ ส่วนตรงมันแล้วก็ส่วนตรงหนังอะค่ะมีสามรสเลยค่ะอร่อยอร่อย อย่าใส่เกลือหลายด้วยค่ะพี่น้องมันจะเค็ม แซ่บมากเลย กินกับน้ำพริก กุมพันก็กินไปน้ำค่ะพี่น้อง นี่ ยอดประกอบอยากกิน อร่อย นะ เป็นเปรี้ยวๆนะแซ่บเนาะ ยอดมะกอกอร่อยมากเลยค่ะพี่น้อง อร่อยมากเลยยอดมะกอกกับน้ำพริก กินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะ กูเรียนเรากินยอดประกอบก็ยีเบิดแล้วค่ะแล้วมากหลาย อร่อยเลิศรสใช่ไหมพี่ฤทธิ์
อร่อยมากเลย
อร่อยมากถูกใจไหม
ถูกใจ
ถูกใจใช่เลยค่ะ คุณสามีคมพันธ์บอกว่าถูกใจใช่เลย คุณพันธ์ก็มีความสุขแล้วค่ะทำกับข้าว ให้กับ สามีให้กับผู้ชม ได้ดู มาเด้อค่ะเอากับข้าวมากินพร้อมกันเลยเด้อค่ะพี่น้อง กินพร้อมครูฤทธิ์เนี่ย ทางพี่ก็มีน้ำพริกปลาทูมีแคบหมู มีใบมะกอกเบิ้งใบมะกอกเบิ้ง ยอดมะกอกพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่เบิ้งดูว่า เปิดอันนี้กับผักบุ้งหนึ่งผักบุ้งหนึ่งกับติเละละลายในปากครับชนิดละลายในปาก บ่ต้องได้เคี่ยวเลยค่ะเพราะว่าคูณพันหนึ่งโดนลืมเบิ้งค่ะพี่น้อง หนึ่งลืมเลยบัดเนี่ย โอ้ยเบิ้งออกมาบักบุ้งนี่ กินชนิดที่ว่าละลายในปากเลยเด้อค่ะบ่ต้องได้เคี่ยวเลย ตำบักพริกตำแก้วกับมาลงมาเลง เอาแบบนี้แหละค่ะลูกทุ่งเนาะค่ะเนาะ เอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเฮานี่แหละค่ะกินตามบ้านๆเฮานี่แหละ ไม่ต้องอีหยังมากมาย อาหาร แค่นี้เราก็อิ่มได้แล้วก็ได้รับสารอาหารครบ5 หมู่ค่ะ มันสุดยอดอยู่แล้วค่ะน้ำพริกสุดยอดเลยค่ะมีแต่คนอยากกินเลยน้ำพริกอะใช่ไหมครูฤทธิ์
ใช่ครับ
เพื่อนแซ่บด้วยเพื่อนนะ ดูรอยยิ้ม มาเด้อค่ะFC ที่อยู่ เหนืออยู่ใต้อยู่ ภาคตะวันออกอยู่ภาคอีสานมาเด้อค่ะเด้ออยู่เพชรบุรีก็มาเด้อค่ะ เพชรบุรีมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ จังหวัดอื่นๆก็คือกันค่ะ FC จังหวัดอื่นๆก็คือกันมากินน้ำกันเด้อ ด้วยความเคารพรักอย่างสูงเลยค่ะครูพัน ถือว่าท่านให้เกียรติกับครูพันมากเลยครูพันก็ให้เกียรติท่านมากๆเลยค่ะเคารพนับถืออย่างยิ่งเลยค่ะที่ท่านเข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลากันมาเด้อค่ะเบิ้งครูฤทธิ์กินใกล้เบิดแล้ว เพียเพียเพียอยู่ทางพี่อีกเพียเพียเพียเอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย กินให้อร่อยอร่อยนั่นแหละม้วนใส่เลย เบิ้งครูฤทธิ์จีม้วนใบมะกอกเด้อค่ะพี่น้อง ยอดละม้วนเลยแม่นบ่พี่ฤทธิ์ยอดละคำเลยที
<coughs> อร่อยอ่ะ
ตุ้ยเลยที่บัดนี้
อืม
เอา เปิด เอาปุ่มใส่บัดนี้ เปิดแซ่บบ่คะแซ่บบ่ <laughs> เอาแค่หมูลงเอาแค่หมูแค่หมูแค่หมู จะกินหลายได้อพริกเผ็ดเด้อ แคบหมูแคบหมู ปุ่นนะ โอ้เบิดเท่านั้นแคบหมูก็แซ่บมันบ่ ปุ่นนะเสียงเคี้ยวแคบหมูพี่น้องบ่ธรรมดาเด้อ แซ่บอหลีพี่น้องเนี่ย แคบหมูนะแซ่บแซ่บ ของแท้ได้ค่ะพี่น้อง แคบหมู จะมีเนื้อ เนี่ย พี่น้องเบิ้งค่ะ จะมีเนื้อติดนิดนึงแล้วก็มีส่วนของมันตรงนี้แล้วก็มีหนัง มีอยู่3อย่างเลยค่ะตรงนี้ เป็นแคบหมูที่อร่อยเลิศรสสูตรครูพันธุ์ค่ะ แซ่บแซ่บอ่ะ กินยอดประกอบไปเนี่ย เปรี้ยว อร่อย พี่น้องเบิ้ง ยอดประกอบงามงาม กินข้าวกับ น้ำพริกปลาทู ชนิดที่ว่าบอกได้ของคนแล้วค่ะ แล้วก็แคบหมู คุมพันฝีมือคุมพัน นึ่งผักบุ้งแล้วก็ ยอดประกอบค่ะพี่น้อง แซ่บหลาย เข้ากันดีมากเลยค่ะ แซ่บแซ่บมาเลยค่ะ น้ำแคบหมูดังก๊อบแก๊บ ผักบุ้งก็ละลายในปากปุ้มไส้ปุ้มไส้ แซ่บ กินเลยผักบุ้ง แซ่บมากเลยค่ะ กิน ตอนเช้าๆนี่แหละ ปุ่มไส้ปุ่มไส้ ยอดผักบุ้งค่ะพี่น้อง อร่อยอร่อย เดี๋ยวประกอบหน่อยนึง แซ่บมากเลยค่ะ ผักถาดนึงเบิดเลยค่ะ เดี๋ยวประกอบน้อยเดี๋ยวนะ เอาเบิดปะประกอบ พอแล้ว
พอแล้ว อิ่มแล้ว
ไม่นั่งประกอบเรือ เอาไว้จิ้มตอนเที่ยงอีกนะพี่นะ นี่ค่ะ เหลือแค่นี้ค่ะ ประกอบถาดนึงเหลือซ้ำนี่แล้วค่ะพี่น้อง กับผักบุ้ง ไว้แต่จิ้มตอนเที่ยงนะ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆนะคะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ คุณรีขาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ